สวัสดีครับ ก่อนอื่นเนี่ยก็ต้องบอกว่าในวันนี้นะครับที่มาทำคลิปนี้เนี่ยก็เพราะว่าเมื่อไม่กี่วันก่อนเนี่ยมีคุณแม่พาลูกมาตรวจนะครับ เพราะว่ากังวลนะว่าลูกจะเข้าสู่วัยสาวเร็วขึ้น แล้วก็มีคำถามหนึ่งของคุณแม่นะครับ ถามได้อย่างน่าสนใจมากเลยว่า จริงๆแล้วเนี่ยการเข้าสู่วัยสาวเร็วเนี่ยมันเกี่ยวกับการกินไก่หรือเปล่า เพราะคุณแม่เนี่ยได้ยินมาว่าไก่มันมีฮอร์โมนอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็ทำให้เด็กเนี่ยเข้าสู่วัยสาวเร็วนะครับ แล้วก็เลยคิดว่าบทสนทนาวันนั้นนะครับกับหมอเองนะฮะกับคุณแม่นะครับน่าจะเป็นประโยชน์กับคุณพ่อคุณแม่คนอื่นด้วย วันนี้ก็เลยมาทำคลิปนะครับแล้วก็มาให้ความรู้กัน ทีนี้ก่อนหน้าจะไปฟังหมอพูดเองนะครับนะตัวเองก็มีโอกาสได้ฟังคลิปของคุณหมอแทนนะฮะนายแพทย์ธนี ซึ่งพูดไว้แล้วนะครับเรื่องของไก่กับฮอร์โมน จริงๆเขาพูดได้อย่างครอบคลุมแล้วนะครับนั่นคือคลิปนี้นะฮะ
ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าความเชื่อเกี่ยวข้องกับการเลี้ยงไก่ด้วยฮอร์โมนต่างๆแล้วก็ด้วยยาปฏิชีวนะเนี่ยมันมีที่มาที่ไปจริงๆแล้วมันก็ทำให้หลายคนเนี่ยมีความกังวลว่าถ้าเกิดว่าเราให้เด็กผู้หญิงกินเข้าไปเนี่ยเขาจะโตเป็นสาวเร็วกว่าวัยอันควรเนื่องจากฮอร์โมนเร่งโตพวกนี้
ทีนี้นะฮะจะสรุปสั้นๆแบบนี้ก็แล้วกันเนาะในอุตสาหกรรมไก่ในอดีตเนี่ยนะครับเขาก็อยากจะให้ไก่โตเร็วนะครับน้ำหนักดีนะเขาเลยต้องเร่งหน่อยแล้วก็มีการติดเชื้อน้อยๆในอดีตเนี่ยจึงมีการใช้ฮอร์โมนสังเคราะห์บางอย่างนะครับเช่นกลุ่ม ไดเอทิลสตรีเบสตอลนะครับหรือ ดี อี เอส หรือ เฮกซาเอสตรอลนะครับนะในการเร่งโตนะครับในสมัยก่อนก็มีทั้งแบบฉีดหรือแบบฝังนะครับรวมถึงการใช้ยาปฏิชีวนะต่างๆทำให้ไก่ไม่ติดเชื้อนะครับซึ่งไม่ว่าจะเป็นฮอร์โมนสังเคราะห์หรือยาปฏิชีวนะเนี่ยมันส่งผลเนาะกับคนเราอยู่แล้วแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับนะเมื่อมีการรู้แล้วว่าไอฮอร์โมนนะครับกับตัวยาปฏิชีวนะนี่มันส่งผลกับมนุษย์ดังนั้นจึงมีกฎหมายขึ้นมาครอบคลุมนะครับแล้วก็ควบคุมนะครับการใช้ไม่ให้ใช้แล้วว่างั้นเถอะนะฮะแล้วก็นวัตกรรมต่างๆของการเลี้ยงสัตว์นะครับการพัฒนาสายพันธุ์ก็ทำให้เราไม่ต้องใช้ฮอร์โมนนี้อีกต่อไปแล้วนะครับในปัจจุบันเนี่ยนะฮะถ้าเกิดอยากให้ไก่โตเร็วๆเขาก็พัฒนาสายพันธุ์ไงให้ไก่โตเร็วๆสามารถเก็บเขาไปเข้าสู่สายพานอุตสาหกรรมแล้วก็ออกมาเป็นอาหารให้เรากินได้มีพัฒนาของอาหารนะครับที่ให้ไก่กินเนี่ยนะฮะให้มีสารอาหารดีๆทำให้ไก่โตเร็วแล้วก็ระบบมาตรฐานของฟาร์มก็ดีขึ้นทำให้การติดเชื้อเนี่ยน้อยลงมีทั้งสัตวแพทย์แล้วก็เทคโนโลยีต่างๆเนี่ยเข้ามาควบคุมนะครับคุณภาพแล้วก็มาตรฐานของฟาร์มนะฮะเพื่อที่จะเวลาเราเจอไก่ที่มันมีการติดเชื้อเขาก็จะแยกแล้วก็เอาไปรักษาได้อย่างรวดเร็วขึ้นในปัจจุบันเนี่ยนะครับเขาพบว่าจะไม่มีความจำเป็นแล้วแหละที่เขาจะต้องใช้ ฮอร์โมนในการที่จะมาเร่งโตกันแล้วนะครับแล้วก็ไม่คุ้มค่าแล้วเพราะสายพันธุ์มันดีขึ้นไงแล้วก็มาตรฐานการดูแลและการเลี้ยงมันดีขึ้นแล้วนะครับหากจะมีการใช้เนี่ยก็อาจจะมีการใช้ยาปฏิชีวนะซึ่งเขาก็มีกฎนะครับของกรมปศุสัตว์นะครับว่าจะต้องงดหรือหยุดยาปฏิชีวนะเนี่ยนะครับก่อนอย่างน้อยเนี่ยสิบวันก่อนจะเอาสัตว์นั้นเนี่ยสามารถนำไปจำหน่ายได้นะครับซึ่งก็ทำให้ผู้บริโภคเนี่ยปลอดภัยได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ยิ่งตอนนี้เนาะไก่ไทยเนี่ยผ่านมาตรฐานที่ส่งไปให้นักบินอวกาศกินใน Space Station นะครับนะสถานี อวกาศนานาชาติกันแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้ฮอร์โมนเนี่ยนะครับไม่มีแน่ๆนะฮะแล้วก็พบว่านะครับด้วยกฎหมายนะครับที่มีมากว่า สี่สิบ ปีแล้วนะครับก็ควบคุมการใช้ฮอร์โมนนี้นะครับแล้วก็ฟาร์มเนี่ยเขาก็ไม่เสี่ยงที่จะทำเรื่องผิดๆแบบนี้หรอกนะครับดังนั้นเนี่ยเบื้องต้นนะฮะก็ขอให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยสบายใจได้นะครับถ้าไก่ที่เอามาให้ลูกกินเนี่ยมาจากฟาร์มที่มีคุณภาพคือปลอดภัยนะฮะแล้วก็ไม่มีฮอร์โมนเร่งโตแน่นอนนะฮะทีนี้นะฮะเรากลับมาเรื่องการเป็นหนุ่มเป็นสาวก่อนนะฮะนะวันนี้เราทำความเข้าใจเรื่องของการเป็นหนุ่มเป็นสาวกันหน่อยนะครับหรือการเข้านะฮะวัยเจริญพันธุ์นะครับคนเราเนี่ยนะฮะจะเข้าวัยเจริญพันธุ์ได้นะครับนะก็ต่อเมื่อนะครับ ต่อมไฮโปทาลามัสซึ่งเป็นต่อมหนึ่งเนี่ยในสมองผลิตสิ่งที่เรียกว่าเป็น gonadotropin releasing hormone คือฮอร์โมนตัวหนึ่งที่จะไปกระตุ้นนะต่อมใต้สมองส่วนหน้าให้ผลิตโกนาโดโทรปินซึ่งฮอร์โมนตัวนี้มันก็จะไปกระตุ้นนะครับการทำงานของต่อมเพศนะครับในเพศหญิงก็คือรังไข่ในเพศชายก็คืออัณฑะให้ผลิตฮอร์โมนเพศขึ้นมาในเพศหญิงรังไข่ก็จะผลิตเอสโตรเจนในเพศชายอัณฑะก็จะผลิตเทสโทสเตอโรนมากระตุ้นร่างกายนะครับทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงและเข้าสู่วัยหนุ่มวัยสาวกล่าวคือถ้าเป็นผู้หญิงเต้านมก็จะเริ่มขยายขนาดมากขึ้นเริ่มมีเนื้อเต้านมมากขึ้นในเพศชายอัณฑะนะครับก็จะขยายขนาดนะครับซึ่งทางการแพทย์ก็บอกว่าถ้าขนาดเกิน สี่ ซีซี ขึ้นไปเราก็พบว่านี่แหละเข้าสู่วัยหนุ่มแล้วแล้วก็มีขนตามที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นขนหัวหน่าวแล้วก็ขนที่รักแร้นะครับและในปัจจุบันเนี่ยต้องพบว่าเอาจริงๆเราก็ไม่รู้หรอกว่าอะไรเนี่ยที่เป็นการควบคุมนะครับนะที่มีกลไกในการควบคุมการเข้าสู่วัยหนุ่มวัยสาวของคนแต่ละคนเพราะจริงๆแล้วเนี่ยสมองเนี่ยทำงานซับซ้อนมากแต่เราพบว่ามีหลายปัจจัยทีเดียวทั้งเรื่องของพันธุกรรมที่ถ่ายทอดไปยังรุ่นลูกและรวมถึงภาวะโภชนาการที่ดีในปัจจุบันด้วย พบว่านะฮะในเด็กที่ร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์เนี่ยนะครับก็มักจะเข้าสู่วัยหนุ่มวัยสาวค่อนข้างเร็วกว่าเด็กที่ขาดสารอาหารหรือสุขภาพที่ไม่ดีนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับในปัจจุบันนะครับเราก็จะพบว่านะฮะเด็กๆเนี่ยเข้าสู่วัยหนุ่มวัยสาวเร็วกว่ารุ่นเราและเร็วกว่ารุ่นปู่ย่าตายายเขาอย่างชัดเจนโดยค่าเฉลี่ยนะครับในการเข้าสู่วัยหนุ่มวัยสาวในเพศหญิงนะจะเริ่มมีประจำเดือนกันราวๆ สิบถึงสิบเอ็ด ขวบสำหรับรุ่นพ่อแม่เราเนี่ยกว่าจะเข้าสู่วัยหนุ่มวัยสาวคือเริ่มมีประจำเดือนเนี่ยนะครับก็ไปนู่นเลย สิบเจ็ด สิบแปด ปีแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องแปลความกันดีๆนะครับเพราะการมีประจำเดือนหมายว่าเด็กเจริญเติบโตเต็มที่แล้วใช่ไหมเขาพร้อมแล้วที่จะเข้าสู่วัยสาวเขาจึงมีประจำเดือนไงแต่หลายคนเนี่ยเข้าใจผิดนะครับบอกว่าประจำเดือนพอมีปุ๊บเขาก็จะหยุดสูงหลายคนเนี่ยก็เลยกังวลเนาะคุณพ่อคุณแม่ก็อยากที่จะให้ลูกเนี่ยมีประจำเดือนช้าๆลูกจะได้สูงสูงซึ่งความจริงอ่ะมันไม่ใช่เลยเมื่อลูกเนี่ยเจริญเติบโตเต็มที่แล้วต่างหากนะฮะเขาจึงเข้าสู่วัยสาวดังนั้นเนี่ยจริงๆแล้วคุณพ่อคุณแม่เนี่ยไม่ต้องกังวลเลยนะครับที่สำคัญนะครับคุณพ่อคุณแม่ควรจะมาให้ความสำคัญให้มากนั่นก็คืออย่าปล่อยให้ลูกอ้วนย้ำอีกทีอย่าปล่อยให้ลูกอ้วนโดยเฉพาะการอ้วนแต่เนิ่นๆตั้งแต่เด็กเล็กๆเพราะมีข้อมูลพบว่าในเด็กที่อ้วนเนี่ยนะครับจะเข้าสู่วัยหนุ่มวัยสาวเร็วกว่าปกติ หนึ่งถึงสอง ปีซึ่งปรากฏการณ์นี้นะครับไม่ใช่เกิดที่ประเทศไทยที่เดียวนะเกิดทั่วโลกและเกิดมากขึ้นในปัจจุบันดูเรื่องพฤติกรรมการกินนะครับจำกัดอาหารขนมต่างๆของหวานของมันที่เกินจำเป็นให้ดีย้อนกลับไปที่เรื่องไก่นิดนึงมีคนพูดว่าการกินไก่ทำให้เด็กเป็นหนุ่มเป็นสาวก่อนวัยบางคนบอกว่ามีการปนเปื้อนของฮอร์โมนในไก่พูดไปแล้วนะอันนี้ให้คลายความกังวลนะครับว่าไม่มีเพราะฮอร์โมนเนี่ยเราว่าด้วยข้อกฎหมายกฎหมายเขาไม่ให้ใช้นะครับและผิดกฎหมายด้วยแล้วก็ควบคุมมายาวนานกว่า สี่สิบ ปีดังนั้นเนี่ยนะครับจึงตัดเรื่องนี้เป็นต้นไปส่วนการกินไก่นะครับกับการเข้าสู่วัยหนุ่มวัยสาวเร็วอันนี้ก็ต้องยืนยันนอนยันว่าไม่มีข้อพิสูจน์และไม่มีหลักฐานทางการแพทย์นะครับที่ยืนยันว่ามันมีความเกี่ยวข้องกันถือว่าเป็นเรื่องที่เป็นคำบอกเล่าเท่านั้นเอาตามความเป็นจริงนะไก่ก็คืออาหารเนาะนะฮะเราก็กินไก่กันเป็นเรื่องปกตินะคนทั่วไปก็กินไก่เป็นเรื่องปกติควรจะกินอาหารให้หลากหลายให้ครบถ้วนทุกหมู่นะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวเนื้อสัตว์ที่หลากหลาย ผักผลไม้นะครับลดหวานลดเค็มหน่อยนะครับนะแล้วก็ลดมันลดการจิ้มนะครับหรือซดน้ำซุปกันหน่อยนะครับเพื่อสุขภาพที่ดีไม่ใช่เฉพาะลูกนะครับแต่เป็นสุขภาพที่ดีของทุกคนในครอบครัวนะครับคิดว่าวันนี้เนี่ยน่าจะได้ข้อมูลอย่างชัดเจนแล้วก็คลายความกังวลของคุณพ่อคุณแม่ลงไปได้นะครับ หวังว่าครั้งหน้านะครับเดี๋ยวถ้ามีประเด็นอะไรนะครับจะมาทำคลิปแบบนี้ให้ความรู้กันแบบนี้นะครับนะให้คุณพ่อคุณแม่คลายความกังวลกันนะครับนะวันนี้ลาไปก่อนครับผมหมอวินเพจเลี้ยงลูกตามใจหมอสวัสดีครับ